หากเปรียบไปแล้วการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตัดสินใจที่จะไปต่อกับกุนซือชื่อเอริค เทนฮากก็เหมือน Ineos Group ลองเสี่ยงที่จะมุ่งตรงไปบนเส้นทางที่มีทางแยกให้เลือกเลี้ยวนะครับ มีหลายคนนำบริบทที่กำลังเกิดขึ้นกับเอริค เทนฮากในเวลานี้ว่า คล้ายกับวงจรที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อครั้งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ไฟเขียวให้ทำงานต่อ หลังจากพาปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อปี 1990 แน่นอนว่าในท้ายที่สุดการที่ฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อ 34 ปีก่อน เลือกตัดสินใจที่จะฝากสโมสรไว้ในกำมือของกุนซือชาวสกอตแลนด์มันส่งผลลัพธ์ในเชิงบวกกลายเป็นหมดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ที่ตามมาในเกือบ 3 ทศวรรษให้หลัง แต่กับเอริค เทนฮากและทางแยกที่ฝ่ายบริหารในยุคปัจจุบันเลือกนั้นยังไม่มีคำตอบให้เห็นเป็นรูปธรรมเพราะมันคือการตัดสินใจที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ว่านี่คือการตัดสินใจที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือนี่คือการตัดสินใจที่ถูกเปรียบเปยว่าเป็นตัวเลือกที่ให้ความสุขในวันนี้แต่ไม่ได้การันตีว่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ทำให้เสียใจทีหลังเมื่อมองย้อนกลับมาหรือไม่เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าสถานะของเอริค เทนฮากในปัจจุบันหลังเขาพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยได้2ใบในการทำงาน2ฤดูกาลเขาถูกมองอยู่ตรงกลางก้ำกึ่งระหว่างคำว่าดีพอกับไม่ดีพอจากผลงานที่ค่อนข้างไม่ดำก็ขาวไปเลยนั่นคือแม้เขาจะคว้าแชมป์บอลถ้วยมาได้แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดมันคือการถูกบันทึกว่าแย่ที่สุดนับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมาสิ่งที่เอริค เทนฮากต้องระมัดระวังให้ดีกับการเดินหน้าต่อในการทำทีมปีศาจแดงฤดูกาลต่อไปนั่นคือเขาต้องระวังสถานการณ์อารมณ์ของผู้คนจากรักตอนชนะกลายมาเป็นชิงชังยามพ่ายแพ้ให้มากที่สุดวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบันถือว่าโหดร้ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวงการฟุตบอลที่พาดเกี่ยวเข้ากับโลกโซเชียลมีเดียที่มีหลากหลายความคิดเห็นทั้งแง่บวกและแง่ลบเกิดขึ้นอยู่เสมอตัวของเอริค เทนฮากเองต้องตระหนักให้ขึ้นใจว่าการที่เขาได้สิทธิ์ในการทำงานต่อในวันนี้มันไม่ได้การันตีว่าตำแหน่งของเขามั่นคงชนิดที่ถูกซอกกร่อนบ่อนทำลายไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นอ้างอิงตามข้อมูลที่เดลิติกเขียนไว้มันชัดเจนว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นความคิดความรู้สึกของฝ่ายบริหารที่มีต่อตัวของเอริค เทนฮากนั้นเคยมีกระแสส่วนใหญ่ในบอร์ดบริหารที่ลงความเห็นกันว่าต้องการแยกทางกับเขานอกจากผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาในซีซั่นก่อนมีจุดตัดสำคัญที่น่าสนใจและเดลิติกซึ่งเป็นสื่อระดับสูงรายงานไว้เองว่าระหว่างเอริค เทนฮากกับบุคลากรฝ่ายบริหารของ Ineos Group ยังต้องทำความเข้าใจขอบข่ายอำนาจหน้าที่กันให้ดีรวมทั้งต้อง balance อำนาจระหว่างกันและกันให้เหมาะสมที่สุดนั่นคือขอบข่ายอำนาจที่เกี่ยวกับโครงสร้างนโยบายการลงตลาดนักเตะซึ่งก่อนหน้าที่ Ineos Group จะเข้ามาอำนาจสิทธิ์ขาดในเรื่องนี้รวมศูนย์อยู่ที่เอริค เทนฮากคนเดียวแต่แนวทางการทำงานของ Ineos Group นั้นชัดเจนว่าพวกเขาต้องการให้เหล่าบุคลากรที่ดึงเข้ามามีส่วนรับผิดชอบในเรื่องพวกนี้มากกว่าตามรายงานที่ลอรี่วิทเวลเขียนไว้ถึงขั้นระบุเลยว่าหลังเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซ 4-0 เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาฝ่ายบริหารมีแนวคิดที่จะปลดเอริค เทนฮากและดึงใครสักคนเข้ามารักษาการแทนในตำแหน่งอยู่แล้วนั่นหมายความว่าในมุมของฝ่ายบริหารพวกเขามองเอริค เทนฮากเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่ใช่ตัวเลือกหนึ่งเดียวที่พวกเขามี ยืนยันด้วยข้อมูลอีกชุดที่เดเลติกย้ำว่าก่อนจะมีการไฟเขียวให้เอริกเทนฮากนั้นฝ่ายบริหารมีการพบปะพูดคุยกับกุนซือบางคนอีกทั้งในช่วงสถานการณ์ที่มีการวนเก้าอี้กุนซือในหน้าข่าวฝ่ายบริหารของปีศาจแดงก็มีการหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาจริงจังแถมก่อนหน้าเกมนัดชิง FA ครับมีบุคลากรในฝั่งของเซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่นัดพบกับกุนซือให้เข้ามาพูดคุยกันอย่างน้อย2รายนั่นคือมาริซิโอ โปเชติโนและโทมัสทูเคิลเช่นเดียวกับรูเบน อโมริมและโรเบโต มาร์ติเนสกุนซือทีมชาติโปรตุเกสอีกด้วยทว่าสุดท้าย Ineos Group ตัดสินใจที่จะไม่เลี้ยวเข้าทางแยกตัวเลือกใดที่มีให้เลือกเลี้ยวแต่กดคันเร่งขอไปต่อกับเอริกเทนฮากในที่สุดฉะนั้นจะบอกว่าฝ่ายบริหารไว้วางใจเอริกเทนฮาก 100% เต็มก็คงไม่ใช่ทว่านั่นก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหาของมืออาชีพแต่สิ่งสำคัญคือหลังจากนี้มันคือหน้าที่ของเอริกเทนฮากในสัดส่วน 60-40 ที่ต้องร่วมมือการทำงานกับฝ่ายบริหารให้ออกมาดีที่สุดและที่สำคัญเอริกเทนฮากเองก็ต้องยอมที่จะทำตัวเหมือนไผ่ลู่ลมอ่อนโอนกับบางแนวทางเช่นนโยบายการทำงานที่อำนาจการตัดสินใจเรื่องตลาดนักเตะจะต้องมีการถ่วงดุลกับฝ่ายบริหารมากขึ้นจริงๆเรื่องนี้ถ้าเราดูจากประวัติการทำงานของเอริกเทนฮากที่อาแจกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับหากจำกันได้เขาเองก็เคยทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีมาร์คโอเวอร์มาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลและมีเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เป็น CEO คอยช่วยจัดการเรื่องนักเตะให้และการที่เขากระโดดเข้ามาจับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญที่ระบุเองคือการขอมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการเลือกนักเตะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจบริบทว่าการที่เขาต้องทำแบบนั้นมันเกิดมาจากประวัติอันฉาวโฉ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองในช่วงก่อนหน้านั้นที่กุนซือมักไม่ได้เป็นคนเลือกผู้เล่นแต่เป็นฝ่ายบริหารที่ไม่ประสีภาษาอย่างเอ็ดวูดเวิร์ดที่บงการจิ้มนิ้วเลือกผู้เล่นมาใส่ให้จนกลายเป็นปัญหาคนซื้อไม่ได้ใช้งานส่วนคนใช้งานไม่ได้อยากซื้อการมาของเทนฮากและพ่วงอำนาจเรื่องการเลือกซื้อผู้เล่นเข้าทีมเองมันจึงพูดได้ว่ามีเหตุผลที่รับฟังได้ว่าเพราะอะไรถึงต้องเป็นแบบนั้นและการที่ปัจจุบัน Ineos Group ได้เข้ามาเป็นฝ่ายดำเนินงานในภาคส่วนฟุตบอลและมีการนำเข้าบุคลากรที่ดูแล้วน่าจะมีองค์ความรู้ด้านฟุตบอลมากกว่าฝ่ายบริหารในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นบางทีมันก็อาจจะทำให้เอริกเทนฮากไม่ต้องลำบากใจที่จะคลายอำนาจสิทธิ์ขาดในเรื่องการลงตลาดนักเตะเลือกหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพมากมายอะไรนักเพราะเขาเองก็น่าจะรู้ว่าบุคลากรที่เซอร์จิมแรดคลิฟและเซอร์เดฟเบลฟอร์ดดึงเข้ามานั้นต่างมีความเชี่ยวชาญความชำนาญในงานด้านนั้นๆซึ่งก็จะทำให้เทนฮากไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเพียงแค่กลับไปรับบทบาทหน้าที่เหมือนสมัยที่ทำงานกับมาร์คโอเวอร์มาและเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ที่อาแจกก็เท่านั้นแหละครับประเด็นเรื่องเอริกเทนฮากจะไว้วางใจการสนับสนุนจากลำดับชั้นของฝ่ายบริหารสโมสรได้เต็มที่มากน้อยขนาดไหนนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเดเลติกนำเสนอประเด็นนี้เอาไว้ในบทความล่าสุดของมาร์คคิชชี่โดยชุดคำถามนี้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝ่ายบริหารมีการติดต่อกับกุนซือคนอื่นลับหลังเอริกเทนฮากจริงๆและต่อเมื่อมีการพูดคุยกับกุนซือตัวเลือกอื่นๆแล้วนำกลับมาชั่งน้ำหนักและพบว่าไม่มีใครที่เข้ามาแทนแล้วจะดูเหมาะสมพวกเขาเลยเลือกกลับมาจิ้มคำตอบให้เอริกเทนฮากไปต่อมันก็นำมาซึ่งคำถามสำคัญเกี่ยวกับระดับการสนับสนุนในฝ่ายบริหารว่าเอริกเทนฮากจะได้รับมากน้อยแค่ไหนนี่คือคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ง่ายๆเพียงแต่ต้องไปรอดูกันว่าฝ่ายบริหารของ Ineos Group บุคลากรที่พวกเขานำเข้ามาจะสามารถทำงานกลมกลืนไปกับกุนซือชาวดัตช์ได้ดีมากน้อยเพียงใดเท่านั้นครับเราถึงจะพอมองออกกันว่าสรุปแล้วการได้อยู่ต่อของเอริกเทนฮากนั้นมันคือการตื่นรู้ที่จะเลือกทางนี้จริงๆหรือแค่ต้องการเลือกทางนี้เพื่อประวิงเวลารออะไรบางอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้แต่ยังดำเนินการไม่ได้ในเวลานี้หรือเปล่านั่นเอง ในส่วนของประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจลิโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับผู้เล่นจำนวน 4 คนที่ตัวเขาเชื่อว่าจะเป็นการดีต่อสโมสรที่จะปล่อยออกจากทีมในตลาดหน้าร้อนนี้ โดยผู้เล่น 4 คนที่เขาว่าไว้ก็มีอันโตนี่ปีก 85 ล้านปอนด์แนวรุก introvert อย่างมาคัสแรชฟอร์ดปราการหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างแฮร์รี่มักไกวและเจดอนซานโชโดยเนื้อหานั้นลิโอกล่าวว่าสำหรับอันโตนี่และผลงานของเขาในซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปนั้นถ้าเป็นผมที่มีอำนาจตัดสินใจผมจะปล่อยเขาออกไปเช่นเดียวกับเจดอนซานโชที่ดูจะต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ผมจะปล่อยเขาส่วนมาคัสแรชฟอร์ดผมคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่เราต้องคุยกับเขาและหาคำตอบว่าเขาคิดอะไรอยู่และต้องการจะทำอะไรกันแน่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผลงานของเขาดิ่งเหวไปแบบนี้ถ้าคำตอบฟังขึ้นก็อาจจะเก็บเขาไว้แต่ถ้าคำตอบมันฟังแล้วไม่เป็นผู้ใหญ่ก็ควรปล่อยเขาไปดีกว่าขณะที่ราฟาเอล วารานปราการหลังแชมป์โลกที่หมดสัญญากับสโมสรล่าสุดตกเป็นข่าวว่าอาจได้ไปทิ้งทวนอาชีพบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาเมื่ออินเตอร์ไมอามี่สโมสรของเดวิดเบคแฮมถูกระบุว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับทางราฟาเอล วารานหวังดึงเข้าไปชูโรงแนวรับของทีมปิดท้ายที่ข่าวตลาดนักเตะที่น่าสนใจขึ้นมาในรอบวันกับประเด็นเชื่อมโยงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับมัตไทเดลิกเซนเตอร์ชาวดัตช์ของบาเยิร์นมิวนิกโดยตามรายงานที่สกายสปอร์ตฝั่งเยอรมันเขียนไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาระบุว่าปีศาจแดงเป็นหนึ่งในทีมที่มอนิเตอร์สถานการณ์ของเดลิกอย่างใกล้ชิดและบริบทความต้องการที่ปีศาจแดงต้องการเซนเตอร์เข้ามาเสริมทัพนั้นก็ดูจะเหมาะสมลงตัวเมื่อเอริกเทนฮากเองก็คุ้นเคยดีกับตัวนักเตะคนนี้จากการเคยทำงานร่วมกันมาที่อาแจกโดยมัตไทเดลิกมีสัญญากับเสือใต้ถึงปี 2027 นะครับแต่ตามรายงานระบุว่าเขาได้รับอนุญาตให้หาสโมสรใหม่ได้ในอารมณ์ประมาณว่าไม่อยู่ในแผนการทำงานของโค้ชใหม่อย่างกอมปานีขณะที่โรมาโน่ระบุคำพูดของเดลิกเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาซึ่งเจ้าตัวกล่าวว่าก่อนอื่นเลยผมไม่คิดว่านี่คือเวลาที่ผมจะต้องไปคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นผมผ่านการเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกมา2ฤดูกาลและผมก็แฮปปี้ดีตอนนี้สมาธิผมอยู่ที่ยูโร 2024 ส่วนอนาคตหลังจากนั้นเอาไว้ค่อยมาดูกันอีกที